รู้ทัน Gen Z เจาะลึกพฤติกรรมการซื้อเปลี่ยนไปอย่างไร ผู้ประกอบการต้องรู้ให้ทัน พร้อมข้อเสนอแนะจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ นครนิวยอร์ก จากโควิดทำให้พฤติกรรมของมนุษย์เปลี่ยนไป โดยบริษัทยูโรมอนิเตอร์ได้สำรวจพฤติกรรมการบริโภคของสหรัฐจำนวน 1,000 คน อายุ 15-25 ปี สรุปออกมาเป็น 4 ข้อดังนี้ พฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไป สุขภาพเป็นอย่างแรกที่คนให้ความสนใจ หันมาบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น ซึ่งผู้คนนิยมทำอาหารรับประทานที่บ้าน หรือซื้ออาหารพร้อมรับประทานที่สามารถอุ่นได้ด้วยไมโครเวฟ สไตล์ชีวิตยั่งยืนเพื่อโลกในอนาคต 46% พยายามที่จะลดการใช้พลาสติก 59% พยายามใช้ของรีไซเคิลมากขึ้น ข้อ 3 พฤติกรรมการช้อปปิ้ง โดยราคายังเป็นปัจจัยสำคัญต่อผู้บริโภค 57% มีการหาข้อมูลก่อนตัดสินใจ 26% เปรียบเทียบราคาจากเว็บอื่น โดยทัศนคติและการช้อปปิ้งพบว่าการซื้อสินค้าให้กับครอบครัวและเพื่อนมาเป็นอันดับแรก พฤติกรรมการใช้จ่าย ผู้บริโภคซื้อสินค้าที่จำเป็นไม่ซื้อสินค้าใหม่ ซื้อสินค้าน้อยลงแต่เน้นคุณภาพสูง และยินดีจ่ายเพิ่มสำหรับสินค้าและของใช้ในบ้านที่มีคุณภาพดี ข้อเสนอแนะดีๆจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ นครนิวยอร์กแนะนำว่า ระบบอีคอมเมิร์ซที่สะดวกสบายจะช่วยผลักดันให้สินค้าไทยมีโอกาสขยายตัวในตลาดสหรัฐเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มไลฟ์สไตล์ และถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กจะสามารถก้าวเข้าสู่ตลาดในช่วงปลายปี ตั้งแต่พฤศจิกายนถึงธันวาคมของทุกปี จะถือว่าเป็นช่วงเทศกาลช้อปปิ้งที่สำคัญของสหรัฐ และผู้บริโภคจะเริ่มทำการค้นหาสินค้าใหม่ๆทางออนไลน์ เพื่อซื้อเป็นของขวัญให้กับตนเอง ครอบครัวและเพื่อนๆ ข้อ 3 การศึกษาในเรื่องของแพลตฟอร์ม Metaverse ทั้งในเรื่อง AR และ VR เพื่อเป็นการสร้างโอกาสการขายสินค้าผ่านช่องทางดังกล่าวไปยังกลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่ๆในอนาคต ติดตามข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในด้านการค้าได้ที่ www.ditposc.com The Key to Connect เปิดประตูสู่โอกาสการค้าไทยในตลาดโลก